สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ในผม ที เค Team Golf กับแมป เอ่อ Backroom ในเกม Minecraft ผมไม่ได้เล่น Minecraft มานานแค่ไหนแล้ว ผมไปอยู่ในแบบ ผมไปอยู่ในถ้ำมาหรือเปล่า เอ่อ วันนี้ผมจะมาเล่นแมป Lost in the Backroom ก็คือติดอยู่ใน Backroom แต่ตอนนี้ ตอนเราอยู่ในล็อบบี้นะครับ แมปนี้ผมไปเจอมาในไอแอปลง mod อะคืออะไรวะ แบบไปเลื่อนเจอมาจำชื่อ เอ้ย อะไรเนี่ย โอเค โอเค ผมไม่อธิบายแล้วผมเราไปเล่นกัน นี่เออผมเจออะไรในกล่องก็ไม่รู้ครับ ปิดอะดอนอะดิดอดไดดิดโดดิวดดูเอ๊ะอืมแผ่นมาอีกแล้ว Memory Juice Marshmallow Close Warm เอ่อมันคืออะไรวะนาฬิกา นอน นอน เฮ้ยวิทยุนี่วะนอนดีได้อาซูนิกโอเค เราต้องมาฟังแผ่นท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้เพลงมันไม่ยอมหยุดผมก็เลยต้องออกเข้าใหม่เฮ้ย อ่าผมอ่านไม่ออก ใครเขียนมาเนี่ยสาร์เกมแต่ดุยอะดุยคนสร้างคือ อันนี้นะครับต้องไปสำรวจ โอ้ไปไม่ได้ตอนนั้นผมเห็นอะไรก็ไม่รู้เว้ยมันอยู่แบบไกลๆอ่ะเออผมต้องไปแล้วน่ามันคืออะไรอ่ะ ดูมันดิโอเคเราสตาร์ทเกมกันเถอะเว้ยเอ้าบ้านของเรานี่หวะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่โซฟาเหรออ่าแล้วก็บล็อกที่ผมไม่ได้ลง mod นะครับไอ้คนสร้างเกมมันใช้ mod ที่ผมใช้เลยนี่หวะเนี่ยอืม อืม อ่าฮะอุ้ยข้างนอกด้วย นอกบ้านว่ะ โอเค ตอนนี้เนี่ยสมมติว่านี่คือบ้านเราแล้วกันนะครับ ว้าว สำรวจเร็ว อืม อ่านอาดูดูอับซุย เราไปไหนวะเนี่ย ไปไม่ได้ทางนี้ตัน โอ้ โอ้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  โหมดหนึ่งนะ เอาละแก Objective find the portal back โอเค ขอ เอฟเฟกต์ เอาล่ะพวกเรามาตามหาทางออกในในโหมดสร้างสรรค์กันเถอะบอกเลยว่าไอ้นั่นน่ารำคาญมากกำแพงบั๊กไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมากลับมาที่เดิม ใช่ กลับมาที่เดิม อ่าฮะ roof tile หลังคาสินะ ไม่ใช่วะ มี รู้จากสภาพแล้วมันมีอีกหลายด่านเลยครับ อืม ผมจะพยายามไม่โกงในการแบบบินหรือแบบ อืม Energy bar สนิกเกอร์ แล้วก็ขวด อ่า มีขนม แต่ตอนนี้มันอยู่ในโหมดหนึ่งไง เจอไอ้นี่อีกละ นะ ดูเหมือนว่าคนสร้างเกมจะสร้างเกมไม่สมบูรณ์แฮะ เราต้องช่วยเขาซะละ เยี่ยม โอเค อืม ตันอีกแล้ว แล้ว ไปครับ อืม ทำไมมันแปลกจากปะเออ เฮ้ย เออเอ้ย กอง
Oh, it starts to be a lot more powerful.
โคล
Only with one rocket.
ฮะ
I ran out of redstone.
เออ
Okay, hold on, guys. I'm just gonna go in creative mode and get some.
เออ โอเค แสดงว่ามันต้องมีทะลุทะลุ มันต้องมีทะลุทะลุ
Please don't.
เมื่อกี้ผมทะลุทะลุเข้ามา
Building the rest of the redstone stuff to make
เนี่ย ช่องไหนวะ
all work.
เนี่ย มันทะลุทะลุได้อะ
Now be linked up to this one lever.
ดูดิ
So it's oh,
เอว
what the heck? Okay, for some reason my
ผมไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลย
think it's working.
สตาร์
The game can't even process it because there's so many
ไม่เคยเจอห้องนี้มาก่อนเลย
actually.
นี่วิววันมุยโปรโต
There's one problem. Because people will only take damage from the rockets
อะไรอะ
right on the edge. And that's not good. So to fix that problem, I'm just gonna spam a bunch of
หืม ทางนี้ ตรงนี้มีทางเว้ย
this whole layer. And now all the dispenser rockets have something to land on with a different range. And the players will get hit from
ไม่มีน้ำอัลมอนด์แล้วก็
wait.
ภาพ
Build an iron bar. Oh my god, I'm so stupid. I forgot to build
ไม่สนใจเลยกัน
All right,
Hazmat Suit Yellow Gumball อันนี้ อันนี้บล็อกที่ผม ที่แมปมันแบบ อันนี้คือบล็อก
Go inside.
โคตรเจ๋งไปเลย
Okay, he's in. All right, there we go. Oh my god, that looks so. Look at
เออ
Platform. Third floor, six, seven, and eight.
อืม
Oh my
มีห้องแบบนี้เหรอ
lucky you didn't have to watch me do that. All right, let me just bring the front iron bar so they can
เหมือนผมตกลงมา
shoot. Monster is complete. I would
อ่ะ ผมมีชุด
right now, but I'm kind of scared it's gonna mess up and break the base.
โอเค
So to show you, I'll just
ผมจะไม่ลงไปเว้ย
tell that these slime blocks right here, this is
โอ้
iron
อย่าลวงนะเว้ย
iron, craft a bunch of anvils, and I think this should be enough to get all the redstone we'll need for this build as
โอ้
There we go. I think I'm gonna build it right here. Well, let's start off by building a
โว้
platform
เฮ้ย
place. Gonna make all these anvils
อืมอืม
everywhere.
โอ้
Under it, making all the anvils link
Almond water
stone. But anyways,
ตุ๊กตาแพนด้าพลัชชี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
anvils at people.
อืม
This stupid person. All right, well, the next machine up.
รอบีบ
Able to shoot a stack of T N T. I can't explain.
แตกกันไม่ได้ด้วย
Second machine, third one.
น้ำสะอาด แล้วก็อัลมอนด์
This machine is capable of. I just built the machine outside the base.
สำรวจต่อ
We're gonna add
บินต่อ
base before we finally move on to adding the insane defenses.
ไม่ไหวแล้ว ดูดิ เกมมันแบบ เออ error error เนี่ย ใช่ผมพังเข้ามา
All right, we should now
เจอรี่โรบ shut up ผมพัง พังกล่อง เอามาให้หมด อืมก็แล้วขอบคุณทุกคนที่รับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย